สวัสดีครับผม ฟังกันด่วนๆเลยนะครับ เกิดไฟไหม้ที่ฝั่งเขมร โดยที่เปลวไฟสีแดงส้ม พุ่งทะลุหลังคาอาคารพาณิชย์หลายคูหากลางเมืองปอยเปต จังหวัดบันทายมีชัยประเทศกัมพูชา เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณตลาดทั่วไปติดถนนชาติหมายเลข ห้า ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจหลักของเมือง เป็นศูนย์กลางการค้าขาย ร้านอาหาร ร้านสินค้าอุปโภคบริโภค และเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนเดินผ่านแทบตลอดทั้งวัน ภาพแรกที่ถูกแชร์ออกมาในโลกออนไลน์ เป็นภาพเปลวไฟที่กำลังลุกโหมอยู่ด้านหลังแนวอาคารร้านค้า ไฟลามรวดเร็วเหมือนมีเชื้อเพลิงสะสมอยู่ภายในจำนวนมาก กลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นปกคลุมท้องฟ้าทั้งแนวถนน แสงไฟสะท้อนอาคารรอบข้างจนกลายเป็นสีแดงทั้งย่าน เมื่อดูจากภาพจะเห็นอาคารร้านค้าต่อเนื่องกันแทบไม่มีช่องว่าง ร้านค้าหลายแห่งใช้โครงสร้างแบบต่อเติม ด้านในเก็บสินค้าไว้จำนวนมาก ทั้งกล่องกระดาษ พลาสติก อุปกรณ์ไฟฟ้า และถังแก๊ส ซึ่งทั้งหมดนี้คือเชื้อไฟชั้นดี เมื่อไฟเริ่มลุกมันจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่ร้านเดียว แต่ลามไปตามแนวอาคารอย่างรวดเร็ว บางช่วงมีเสียงระเบิดดังเป็นระยะ ซึ่งโดยทั่วไปมักเกิดจากถังแก๊สหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่โดนความร้อนสะสมจนแตกตัว บริเวณด้านหน้าพื้นที่เกิดเหตุ จะเห็นประชาชนจำนวนมากยืนมุงดู บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป บางคนพยายามขนของออกจากร้าน บางครอบครัวต้องวิ่งหนีออกมาพร้อมทรัพย์สินเท่าที่หยิบทัน ภาพเหล่านี้สะท้อนความโกลาหลของสถานการณ์ที่ควบคุมได้ยากตั้งแต่นาทีแรก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะพร้อมกับเปลวไฟ คือข้อความในโลกออนไลน์ที่เริ่มปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่วยเรียกไทยมาช่วยหน่อย ช่วยแจ้งฝั่งไทยให้ส่งรถดับเพลิงมา ไฟแรงเกินกำลังเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ข้อความเหล่านี้เริ่มปรากฏในโพสต์ของชาวบ้านในพื้นที่ บางคนเขียนตรงๆว่ากำลังอุปกรณ์ในพื้นที่อาจไม่เพียงพอ บางคนระบุว่าหากมีการสนับสนุนจากฝั่งไทยอาจช่วยควบคุมไฟได้เร็วขึ้น คำถามที่หลายคนในไทยเริ่มตั้งขึ้นทันทีคือทำไมเวลาวิกฤตเสียงเรียกถึงไทยถึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้ามองในความเป็นจริงของพื้นที่ชายแดนคำตอบไม่ได้เรียบง่ายแบบการเมืองหรือความรู้สึกในโซเชียลแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างชีวิตจริงของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นี้ ปอยเปตไม่ใช่เมืองที่แยกขาดจากไทยแต่มันคือเมืองเศรษฐกิจชายแดนที่ผูกพันกับฝั่งไทยแทบทุกมิติทั้งสินค้าแรงงานลาการลงทุนและระบบขนส่ง พ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้รับสินค้าจากไทยร้านค้าหลายร้านมีเครือญาติอยู่ฝั่งไทยแรงงานจำนวนไม่น้อยเดินทางข้ามแดนไปกลับแทบทุกวัน เมื่อไฟไหม้มันจึงไม่ได้เผาแค่ร้านค้าแต่มันเผาสายใยเศรษฐกิจชายแดนไปพร้อมกัน ภาพจากพื้นที่จะเห็นรถบรรทุกน้ำจอดอยู่ด้านหน้าเจ้าหน้าที่กำลังลากสายส่งน้ำเข้าไปควบคุมเพลิงแต่จากขนาดของเปลวไฟหลายคนในพื้นที่เริ่มพูดตรงกันว่าไฟกำลังลุกเกินกำลังเครื่องมือที่มีอยู่ และนั่นคือช่วงเวลาที่คำว่าขอให้ไทยช่วยดังขึ้นอีกครั้ง คำพูดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ในหลายเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนที่ผ่านมา หน่วยกู้ภัย รถพยาบาลหรือรถดับเพลิงจากฝั่งไทย เคยถูกขอให้เข้าไปช่วยเหลืออยู่หลายครั้ง ความทรงจำเหล่านี้ยังคงอยู่ในใจของคนในพื้นที่ เราจะเห็นสายไฟจำนวนมากพาดผ่านเหนืออาคาร สายไฟไขว้กันหลายชั้นเหมือนใยแมงมุม ซึ่งเป็นปัญหาที่พบในเมืองที่ขยายตัวเร็ว แต่ระบบสาธารณูปโภคยังตามไม่ทัน เมื่อไฟลุก สายไฟเหล่านี้สามารถเป็นตัวนำไฟ และเพิ่มความเสี่ยงให้ไฟลามรวดเร็วขึ้นทันที อีกจุดที่เห็นชัดจากภาพคือเศษวัสดุที่ตกลงมากองอยู่ริมถนน มีทั้งลังสินค้า แผ่นปูน และโครงเหล็ก สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าความเสียหายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร้านค้า แต่เริ่มกระทบโครงสร้างอาคารโดยรอบแล้ว ในคลิปเหตุการณ์จะเห็นแสงไฟสะท้อนอาคารทั้งแนวถนนจนกลายเป็นสีส้มแดงทั้งหมด ภาพแบบนี้มักเกิดเฉพาะเหตุไฟไหม้ที่มีความรุนแรงสูง ซึ่งหมายความว่าอุณหภูมิบริเวณนั้นสูง จนสามารถทำให้โครงสร้างเหล็กอ่อนตัว และเพิ่มความเสี่ยงต่อการพังทลายได้ทุกเวลา เมื่ออาคารเริ่มพัง มันจะสร้างประกายไฟใหม่ และทำให้ไฟลุกลามต่อไปอีก นี่คือวงจรของไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่เมื่อเริ่มแล้วมักควบคุมได้ยาก สิ่งที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามคือ เมืองเศรษฐกิจที่เติบโตเร็ว ทำไมระบบป้องกันอัคคีภัยยังเปราะบาง ตลาดแห่งนี้ถือเป็นหัวใจเศรษฐกิจของปอยเปต รายได้หมุนเวียนจำนวนมหาศาล นักท่องเที่ยวเดินผ่านจำนวนมาก แต่เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ภาพที่เห็นคือการรับมือที่ต้องแข่งกับเวลาแบบวินาทีต่อวินาที ไฟไหม้ตลาดไม่เคยเป็นเรื่องเล็กในเมืองไหนในโลก เพราะตลาดคือศูนย์กลางรายได้ของคนระดับฐานราก เมื่อไฟเผาตลาด มันเท่ากับเผารายได้ เผาอาชีพ และเผาความมั่นคงของครอบครัวจำนวนมาก สำหรับปอยเปตผลกระทบไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตัวเมือง แต่กระทบไปถึงระบบเศรษฐกิจชายแดนทั้งแนว เพราะสินค้าจำนวนมากถูกส่งต่อจากไทยเข้าสู่ตลาดแห่งนี้ และแรงงานจำนวนมากพึ่งพาการค้าขายบริเวณนี้เป็นหลัก ลองคิดง่ายๆ หากตลาดหยุดทำงาน แรงงานจำนวนมากจะขาดรายได้ การขนส่งสินค้าจะสะดุด และบริษัทชายแดนทั้งสองฝั่งจะได้รับผลกระทบทันที คำว่าขอให้ไทยช่วยจึงสะท้อนความจริงอีกด้านหนึ่ง มันสะท้อนว่าพื้นที่ชายแดนไม่ได้มีเส้นแบ่งแค่บนแผนที่ แต่มีเส้นใยชีวิตของผู้คนที่เกี่ยวพันกันอยู่ตลอดเวลา เวลาปกติอาจมีข่าวความขัดแย้ง อาจมีการพูดจาแข็งใส่กันในโลกออนไลน์ แต่เวลาชีวิตคนอยู่ในอันตราย สิ่งที่หลายคนคิดถึงก่อนคือ ใครสามารถช่วยได้เร็วที่สุด
ปอยเปตเป็นเมืองที่เติบโตจากเศรษฐกิจชายแดนแทบทั้งหมด เมืองนี้ไม่ได้เติบโตจากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่เติบโตจากการค้าขาย การท่องเที่ยว คาสิโน ตลาด และธุรกิจบริการที่รองรับผู้คนจากหลายประเทศ โดยเฉพาะคนไทย การเติบโตแบบนี้มีจุดเด่นคือเงินหมุนเร็ว คนเข้ามาใช้ชีวิตจำนวนมาก แต่ข้อจำกัดของมันคือการวางผังเมือง และระบบความปลอดภัยมักขยายไม่ทันความหนาแน่นของอาคารและประชากร สิ่งที่น่าสนใจคือ เหตุไฟไหม้ตลาดขนาดใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ปอยเปต ในหลายประเทศที่มีการเติบโตของเมืองแบบรวดเร็ว เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ เพราะเศรษฐกิจขยายตัวเร็วกว่าระบบควบคุมความเสี่ยง เมื่อร้านค้าต้องการพื้นที่ขายเพิ่ม ก็มีการต่อเติม เมื่อสินค้าต้องเก็บมากขึ้น ก็ใช้พื้นที่ภายในอาคารโดยไม่มีระบบป้องกันไฟแยกส่วน เมื่อประชากรเพิ่มขึ้น สายไฟก็ถูกพาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยที่โครงสร้างเดิมไม่ได้ถูกออกแบบให้รองรับภาระระดับนั้น และเมื่อไฟเกิดขึ้น มันจึงไม่ได้เป็นแค่ไฟ แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่ถูกปล่อยให้สะสมความเสี่ยงมานาน อีกประเด็นหนึ่งที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนคือ ระบบรับมือภัยพิบัติในพื้นที่ชายแดน เหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่าการจัดการเหตุฉุกเฉินในเมืองที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ทั้งกำลังคน อุปกรณ์ และระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เมื่อกำลังในพื้นที่เริ่มตึงตัว เสียงเรียกร้องความช่วยเหลือจากประเทศเพื่อนบ้านจึงเกิดขึ้นทันที นี่ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก แต่เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์และข้อเท็จจริงของพื้นที่ชายแดนที่เชื่อมต่อกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความจริงที่หลายคนรู้แต่ไม่ค่อยพูดตรงๆ คือ เศรษฐกิจชายแดนไทยกับปอยเปตผูกกันแน่นมาก คนทำงานข้ามแดนไปมาแทบทุกวัน สินค้าจำนวนมากถูกส่งต่อผ่านตลาดเหล่านี้ ธุรกิจจำนวนไม่น้อยมีหุ้นส่วนทั้งสองฝั่งแดน เมื่อเกิดเหตุใหญ่ที่ปอยเปต ผลกระทบจึงไม่ได้หยุดอยู่แค่ฝั่งกัมพูชา แต่แรงสะเทือนทางเศรษฐกิจสามารถวิ่งย้อนกลับเข้ามาฝั่งไทยได้ทันที หากตลาดต้องหยุดกิจการระยะยาว แรงงานจำนวนมากจะขาดรายได้ การค้าขายสินค้าชายแดนจะสะดุดตัว ระบบขนส่งจะชะลอตัว และผู้ประกอบการทั้งสองฝั่งจะได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ ในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้กำลังตั้งคำถามกับการบริหารเมืองชายแดนยุคใหม่ ว่าเมืองที่มีเงินหมุนเวียนสูง ควรลงทุนกับระบบความปลอดภัยในระดับไหน เมืองที่รองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ควรมีระบบป้องกันภัยพิบัติที่พร้อมแค่ไหน เพราะไฟไหม้ตลาดไม่ใช่แค่การสูญเสียทรัพย์สิน แต่มันคือการทำลายโครงสร้างเศรษฐกิจระดับฐานราก ร้านค้าหนึ่งร้านอาจเลี้ยงดูครอบครัวได้หลายชีวิต เมื่อไฟไหม้หนึ่งร้าน มันไม่ได้กระทบแค่เจ้าของร้าน แต่มันกระทบลูกจ้าง ซัพพลายเออร์ และเครือข่ายธุรกิจทั้งหมด เหตุการณ์ครั้งนี้ยังสะท้อนบทเรียนที่สำคัญอีกอย่างคือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในสถานการณ์ฉุกเฉิน เส้นแบ่งทางการเมืองอาจมีอยู่บนแผนที่ แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติ ความร่วมมือด้านมนุษยธรรมมักเกิดขึ้นเสมอ เพราะภัยพิบัติไม่เคยเลือกสัญชาติของผู้ได้รับความเสียหาย ในมุมของไทย เหตุการณ์นี้ก็เป็นภาพสะท้อนกลับเช่นกัน เมืองชายแดนฝั่งไทยหลายแห่งก็มีโครงสร้างตลาดที่หนาแน่น มีการต่อเติมอาคาร มีสายไฟพาดผ่านจำนวนมาก ซึ่งล้วนเป็นความเสี่ยงแบบเดียวกัน หากเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมา ระบบรับมือจะพร้อมแค่ไหน นี่คือคำถามที่หลายหน่วยงานต้องกลับไปทบทวน การพัฒนาเมืองชายแดนในยุคใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่ต้องเป็นเรื่องความปลอดภัยควบคู่กัน เมืองที่เติบโตเร็วแต่ระบบป้องกันภัยพิบัติไม่แข็งแรง มักต้องจ่ายราคาที่แพงกว่าที่คิดเสมอ ไฟไหม้ครั้งนี้ยังสะท้อนอีกด้านหนึ่งของสังคมชายแดน คือความสัมพันธ์ของผู้คนที่ผูกพันกันมานาน คนค้าขายที่เจอกันทุกวัน คนขับรถขนส่งที่ข้ามแดนไปมา คนทำงานที่ฝากชีวิตไว้กับเศรษฐกิจชายแดน สิ่งเหล่านี้คือเครือข่ายชีวิตที่มองไม่เห็น แต่มีอยู่จริง เมื่อเกิดเหตุใหญ่ เสียงเรียกความช่วยเหลือจึงไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากความเป็นจริงของพื้นที่ที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็นเวลานาน คำถามสำคัญคือ หลังจากไฟดับลงแล้ว เมืองจะฟื้นตัวอย่างไร ร้านค้าจะกลับมาเปิดได้เมื่อไหร่ ระบบความปลอดภัยจะถูกปรับปรุงหรือไม่ และบทเรียนครั้งนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อป้องกันเหตุซ้ำหรือเปล่า เพราะเหตุไฟไหม้ขนาดใหญ่ ไม่เคยจบลงแค่วันที่เปลวไฟถูกดับ แต่มันยังทิ้งร่องรอยทางเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงไว้เป็นเวลานาน สุดท้ายแล้ว เหตุการณ์นี้กำลังบอกอะไรบางอย่างกับทุกเมืองชายแดนในภูมิภาคนี้ว่า การเติบโตทางเศรษฐกิจต้องเดินคู่กับระบบความปลอดภัย การพัฒนาเมืองต้องมองไกลกว่ารายได้ระยะสั้น และความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ยังคงเป็นกลไกสำคัญในสถานการณ์วิกฤต ไฟไหม้ที่ปอยเปตครั้งนี้อาจเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในหน้าข่าว แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันกำลังเป็นสัญญาณเตือนที่ดังพอจะทำให้หลายฝ่าย ต้องหันกลับมามองระบบของตัวเองอย่างจริงจัง คิดเห็นกันอย่างไร พิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และขอบคุณที่มารับชมและพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ